นๆนะคะ เราจะมาเปิดดวงนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ การเงินการงานความรักสุขภาพและการศึกษาและเรียนท่านจะเป็นเช่นไรนะคะ เปิดดวงกับหมอนีน่านะคะ โดยไพ่พระพิฆเนศนะคะ หยั่งรู้อนาคตนะคะ เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของหมอนีน่าแม่นๆนะคะ แต่เพียงผู้เดียวนะคะ ก่อนอื่นคุณหมอขอแนะนำนะคะกำไลนำโชคนะคะ เป็นกำไลที่เสริมดวงนะคะในเรื่องของการเงินนะคะโชคลาภนะคะ การการค้าขายนะคะ หรือเสริมในเรื่องของ ปีชงนะคะ ดวงตกมีเคราะห์หรือโดนคุณไสยมนต์ดำภูตผีปีศาจหรือโดนน้ำมันพรายผีเข้านะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะ สำหรับท่านสาวๆที่อยากจะ มีเครื่องประดับนะคะ เป็นเสริมดวงนะคะ สามารถนะคะสั่งจองนะคะทางไลน์นะคะได้เลยนะคะสำหรับอัญมณีเสริมดวง สิบสอง ราศีนะคะ เราจะเปิดดวงกันนะคะของคนที่เกิดวันจันทร์ก่อนอื่น นะคะ คุณหมอขอใช้พลังจิตที่มีอยู่เชื่อมต่อไปที่ไพ่พระพิฆเนศนะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำและหยั่งรู้อนาคต ค่ะ ตอนนี้ได้เชื่อมจิตไปที่ไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะ ในการขยับขยายลงทุนนะคะ หรือว่าทำธุรกิจนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ กับพระขันธกุมารนะคะ ถือว่าใครจะมีคนเข้ามาชวนคุณทำธุรกิจนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีทองในการทำธุรกิจนะคะ ถือว่าถ้าทำธุรกิจเป็นหุ้นส่วนถือว่าดีมากนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ และนะคะคุณหมอขออยากให้ไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะคะเทพแห่งความสำเร็จนะคะ การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ปีนี้อาจจะมีงานเข้ามามากเป็นพิเศษนะคะ ได้ไพ่พระแม่อุมานะคะ เหยียบเสือหมาย เหยียบสิงห์นะคะ ขี่สิงห์หมายความว่า ท่านนะคะจะมีการเดินทางในเรื่องของสายงานนะคะ มีทีมงานไปด้วยนะคะ หรือว่ามีการเดินทางไปอบรมในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานปีนี้นะคะอาจจะเข้ามามากแล้วก็เหนื่อยเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า คุณจะต้องฝ่าฟันมีความขยันมากขึ้น มีความมุมานะมากขึ้น มีความอดทนมากขึ้น ก็จะทำให้การงานของคุณนะคะประสบความสำเร็จนะคะแต่คุณต้องมีความพยายามอดทนนะคะมากขึ้นนะคะ การงานนะคะเหมาะสำหรับการที่ต้องพบปะผู้คนนะคะ การเจรจานะคะ ถือว่าเป็นงานที่โดดเด่นนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนใครที่ทำงานรับราชการนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่พระศิวะเจ้าหมายถึงว่าคุณมีโอกาสได้ขยับขยายนะคะ เลื่อนขั้นนะคะ เลื่อนตำแหน่งนะคะ และปีห้าเก้านะคะ เป็นปีทองของคนเกิดวันจันทร์นะคะ มีโอกาสได้ ทำเงินเดือนขึ้นนะคะ และนะคะมีโอกาสได้เงินปันผลเงินโบนัสนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ที่สำคัญนะคะงานนะคะของคุณนะคะมีโอกาสนะคะ ใครที่ในเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ สมหวังนะคะ ได้ไพ่พระแม่พระศิวะกับพระแม่อุมานะคะ หมายความว่าคุณมีโอกาสนะที่ที่จะสมหวังในความรักนะคะ มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ มีบุตรนะคะถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะหรือว่าได้ใครที่คบกันมานานแล้วนะคะ ก็มีโอกาสนะคะแต่งงานนะคะ มั่นหมายการเข้าพิธีมงคลสมรสนะคะ และปีนี้นะคะ คุณได้มีโอกาสได้โบนัสพิเศษพิเศษจากคนรักก็ได้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มีโอกาสได้เป็นของขวัญนะคะ เป็นเครื่องประดับของมีค่านะคะกับคนรักนะคะ อาจจะได้มีการมั่นหมายได้แหวนแต่งงานแหวนเพชรแหวนมั่นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนใครที่มีญาติผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ ที่ที่เป็นส่วนเสียของคนวันจันทร์นะคะ อาจจะ ญาติผู้ใหญ่ของท่านนะคะ อาจจะเกิดการ เจ็บป่วยกระทันหัน หรืออาจจะมีเรื่องการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอย่างกระทันหันเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะก็สำหรับใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ แนะนำนะคะ งานที่โดดเด่นนะคะ คุณหมอก็แนะนำเป็นงานเกี่ยวกับการขายประกันชีวิตนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ก็ถือว่าเป็นงานที่โดดเด่นนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับการแพทย์นะคะการรักษาผู้คนนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่โดดเด่นสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะสำหรับ การที่จะแก้เคล็ดนะคะ ก็คืออยากจะให้ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไปเสริมดวงนะคะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็พาผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านนะคะ ไปทำบุญนะคะ ไปสร้างพระองค์ใหญ่นะคะ และ แล้วก็แผ่เมตตา ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ การเจ็บป่วย การเป็นไข้ก็จะทุเลาบรรเทาลงไปได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับใครที่เรียนต่ออยู่นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นักเรียนนักศึกษานะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะ สอบติดนะคะ สอบสัมภาษณ์ได้นะคะ และใครที่สมัครงานไว้ก็มีโอกาสที่จะ เรียกตัวมาสัมภาษณ์ และก็มีการเริ่มต้น งานใหม่นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ คนวันจันทร์ก็มีโอกาสได้โชคลาภนะคะ แต่เป็นโชคลาภที่ไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่นะคะ อาจจะเป็นลาภที่มาจาก เลขทะเบียนรถนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนที่จะเสริมดวงนะคะ ก็ขอให้ไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณหมอก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับแฟนคลับที่ติดตามชมนะคะรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ ส่วนคุณหมอมีคอร์สพิเศษนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนนะคะ แต่งหน้าเสริมโงเ่เฮงรวยเงินล้านนะคะ เราจะเปิดคอร์สการเรียนนะคะ ให้ท่านนะคะเข้ามาอบรมนะคะ เราจะเปลี่ยนบุคลิกภาพตั้งแต่เสื้อผ้าทรงผมนะคะ เครื่องประดับนะคะ สวยและรวยด้วยนะคะ ใครที่สนใจลงทะเบียนอบรมนะคะ เราจะมีอบรมกันในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ คอร์สของหมอของคุณหมอนะคะเราเรียนกันนะคะหนึ่งวันนะคะสำหรับช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็มาลงทะเบียนเรียนได้นะคะเราจะมีการปรับบุคลิกภาพคุณนะคะให้สวยและรวยไปด้วยกันนะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ